สนับสนุนโดย True ห้า จี ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย
ใครคือคู่จิ้นมาแรงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
โทนี่รากแก่นเตรียมโปรเจกต์ดีไว้สำหรับตัวเองหลังแต่งงาน
DemonSlayer เบียด Spirited Away รั้งอันดับหนึ่งหนังทำเงินในญี่ปุ่นสูงสุดตลอดกาล
TomCruise ควักกระเป๋าตัวเองหลายล้านดอลลาร์สร้างสตูดิโอปลอดโควิด
สวัสดีครับ ผมเวนฟันคอนเนอร์นะครับ ในโอกาสขึ้นปีใหม่ขออวยพรให้แฟนๆ True นะครับ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็เดินทางปลอดภัยนะครับไร้โรคไร้ภัยนะครับ ขอให้มีความสุขทั่วหน้าทุกท่านเลยนะครับ
สวัสดีแฟนๆชาว True Insight นะครับผมก็สวัสดีปีใหม่นะครับก็ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่เดินทางกลับต่างจังหวัดหรือเดินทางไปไหนมาไหนในช่วงปีใหม่ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ Happy New Year ครับมีความสุขมากๆครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ Entertainment Day นะคะ
ได้เวลามาติดตามข่าวบันเทิงช่วงเที่ยงกันแบบนี้นะครับ แล้วก็อยู่กับเราสองคนนะครับ พี่ปูเป้และผมซัน แล้วก็ต้อนรับคุณผู้ชมทั้งสามแพลตฟอร์มของเราด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง True Insight เอช ดี ทาง True for You รวมถึงแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ด้วยครับ
ใช่แล้วนะคะ ข่าวแรกก็เป็นข่าวของเจ้าบ่าวป้ายแดงนะคะ โทนี่รากแก่นนั่นเอง ตัวเขาเองเนี่ยก็มีโปรเจกต์อยากจะทำช่องเป็น channel นะคะ ให้แฟนๆได้ติดตามกันออนไลน์ แต่ทีนี้ก็จะนำเสนอในเรื่องของความใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเพิ่มเติมเข้าไปด้วยค่ะ ขึ้นแท่นเป็นหนุ่มสายติสตัวจริงสำหรับหนุ่มโทนี่รากแก่นนะคะ ที่เพิ่งเข้าประตูวิวาห์กับแฟนสาวแก้วจริญญาไปไม่นาน ตอนนี้ก็พร้อมเดินหน้าทำโปรเจกต์ที่สนใจอย่างการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ ซึ่งก็จะทำลงไปใน YouTube นะคะ แล้วก็ฝ่ายภรรยาก็มาร่วมทำด้วยเช่นกัน ซึ่งความตั้งใจก็คืออยากจะให้คนรุ่นใหม่นั้นเข้าใจสิ่งที่เราอยากจะสื่อ และมองเห็นความสำคัญของสิ่งแวดล้อมมากขึ้นค่ะ
เริ่มจากความนี่แหละ ความเข้าใจของเราทั้งสองคน แล้วก็ตอนนี้กำลัง แปลสภาพมากลายเป็นรายการเลยคนรุ่นใหม่ตอนเนี้ย เราอยู่ในยุคของข้อมูลข่าวสาร เรารู้ลึกรู้จริง และรู้ละเอียดได้ถึงหลาย ๆ เรื่องที่เราอยากจะรู้ การที่รู้ลึกรู้จริง รู้ละเอียดเนี่ยมันทำให้เราแบบตาสว่าง เราตาสว่าง และเข้าใจความเป็นจริงหลาย ๆ อย่างว่าบางที มันไม่ต้อง มุ่งหน้าทำงานทำงานทำงาน แล้วก็ กลางคืนปุ๊บ กิน กินอะไรที่มันไม่มีประโยชน์ แล้วก็ตื่นขึ้นมาทำงานทำงานทำงาน จนลืมมองว่าสิ่งที่สำคัญในชีวิต ที่สุดในสิ่งที่สำคัญที่สุดบนโลกนี้มันคือชีวิตของเราเอ้ยถ้าเกิดเราสามารถ inspire คนได้ว่าเฮ้ยคุณลองมองดีๆอะไรที่มันสำคัญ กว่าการที่แบบโอ้ยมุ่งแต่ทำงานงงๆอะไรเงี้ยแล้วมันมีวิธีนะครับ ที่เราจะดูแลตรงนี้ได้ยังไง
อ่าก็เดี๋ยวติดตามนะคะว่าคอนเทนต์เรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมจะเป็นอย่างไรก็ถือว่าเป็นเนื้อหาที่ดีนะ
ใช่ครับ เอามาถึงเรื่องราวของการจิ้นกันบ้างนะครับ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงนะครับที่อยู่ในยุคบุกเบิกของวงการการจิ้นกันเลยก็ว่าได้นะครับกับติ๊นาศุภนาฏนะครับ ล่าสุดเนี่ยมีการเตรียมฉลอง สิบ ปีคู่จิ้นติ๊นาออมครับ ครบรอบ สิบ ปีพอดีเลยนะครับสำหรับคู่จิ้นในตำนานติ๊นาศุภนาฏและออมสุชา ที่ในตอนนั้นเนี่ยมีภาพยนตร์เรื่อง Yes or No อยากรักก็รักเลย ที่สร้างชื่อและมีแฟนคลับติดตามทั้งสองสาวเป็นจำนวนมาก และถึงแม้เวลาจะผ่านมาเป็นเวลากว่า สิบ ปีแล้ว สองสาวนะครับก็ไม่เคยลืมความประทับใจนั้น ล่าสุดทั้งคู่มีแฟนมีตนะครับที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สามสิบ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยละครับ
เป็นงาน Meet and Greet ทางค่ะที่ที่ปกติเราจัด
อืม
Meet and Greet เราจะเจอตัวใช่ไหมคะแต่อันเนี้ย่เป็นรูปรูปแบบใหม่ที่เรายังไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนหมายถึงว่าคนทั่วโลกอ่ะจะเข้ามาดูเราได้
ใช เหมือน stream อย่างนี้ปะ
ใช่ค่ะเป็นทางออนไลน์แต่เราก็จะมีโชว์พิเศษแบบเต็มที่ไปเลยสองชั่วโมง
อืม
plan ไว้ตอนแรกมันเอ่อตอนแรกน่าจะเป็นธันวาแต่เขาเลื่อนไปเพราะเจอเพราะเหตุการณ์บ้านเมืองต่างๆน่าจะน่าจะมกราค่ะดูได้ทั่วโลกเลยค่ะแล้วตินาก็สามารถเห็นแฟนๆแบบจากทั่วโลกได้
อืม เอออ่า
เราเราคุยกันได้เรียกว่าแบบอารมณ์แบบเหมือน reunion แบบว่าหมายถึงว่าเรา
อ่าอ่า
ให้แบบเราก็แฟนๆคิดถึงเราอะไรเงี้ยเราก็คิดถึงแฟนๆเป็นการ
อืม
reunion กันหมายถึงว่าแบบ
อื ม
ระหว่างเจน่าออมแล้วก็แฟนๆนะคะ
ขอบคุณมากนะ
ได้ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าถ้ายังไงแฟนๆก็สามารถไประลึกความจิ้นกันในยุคนั้นกันได้อะเนาะ
ใช่แล้วค่ะอามาพูดถึงคุณบาสสุรเดชกันบ้างนะคะ เดี๋ยวจะมีผลงานบทบาทสะท้อนสังคมที่เขาอยากจะเล่นมาเปิดเผยกันค่ะ การร้องเพลงก็เก่งเรื่องการแสดงก็ไม่แพ้ใครนะคะบาสสุรเดชค่ะล่าสุดเจ้าตัวได้เผยว่าหากจะเลือกบทบาทที่เล่นได้ในผลงานต่อไปเขาก็อยากจะเล่นบทบาทที่สะท้อนสังคมและให้ประโยชน์แก่สังคมบ้างนะคะเพราะยังไม่เคยรับบทแนวนี้เลยอยากจะลองสักครั้งคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์และเป็นบทที่ท้าทายมากถ้ามีโอกาสก็อยากจะลองเล่นดูค่ะ
ผมอะอยากเล่นบทบาทที่แบบ มันจริงจังอย่างนั้นบ้างที่แบบไม่ใช่นักศึกษาอยู่ในอยู่ในมหาลัยอย่างเดียวผมอยากท้าทายกับตัวเองในการแบบโหมีแอคชั่นมี โหหลายๆอย่างก็อารมณ์แบบ เป็น อ่าปัญหาของวัยรุ่นเนี่ยนะครับที่ ผู้ใหญ่เนี่ย อาจจะไม่ได้มาสัมผัสในสิ่งที่วัยรุ่นกำลังประสบเจอปัญหาหรือวิกฤตหลายๆอย่างที่แบบเด็กวัยรุ่นไม่กล้าจะบอกผู้ใหญ่หรืออะไรเงี้ยคือเราเราอยากลองเล่นแบบนั้นบ้างอยากลองถ่ายทอดอะไรอย่างนั้นออกมาบ้าง
สังคมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อืม อืมอันนี้ซึ่งเรายังไม่เคยไม่เคยเลย
ยังไม่เคยเลยอยู่ในแต่มหาลัย
อืมก็เลยแบบอยากมีบทบาทใหม่ๆเราคิดว่ามันจะโตขึ้นไหมแบบกับการที่เราได้เล่นบทบาทใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยในวงการบันเทิง
ใช่ ผมว่ามันมันมันต้องโตขึ้นอยู่แล้วครับแล้วก็มันมันคือบทบาทที่แตกต่างมันทำให้เราได้มีประสบการณ์ใหม่ๆครับผมมันก็ยากขึ้นท้าทายมากขึ้นผมว่ามันทำให้เราโตขึ้นอีกขั้นหนึ่งแน่ๆครับ
อืม อืม
อ่ะก็รอผู้จัดคนไหนที่สนใจนะคะนำบทแบบนี้เสนอดู
ใช่ครับ
<laughs>
เอามาถึงเรื่องราวของภาพยนตร์กันบ้างนะครับ ในยุคโควิด สิบเก้า นะครับ ภาพยนตร์หลายเรื่องเนี่ยออกฉายก็จะเหนื่อยกันหน่อยนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้นะครับสามารถทำรายได้ได้ดีเกินคาดเลยทีเดียวนะครับ กับ DemonSlayer ครับ DemonSlayer Kimetsu no Yaiba The Movie Mugen Train หรือว่าในชื่อไทยมีชื่อว่าดาบพิฆาตอสูร The Movie ศึกรถไฟสู่นิรันดร์สามารถสร้างสถิติใหม่ทางด้านรายรับออกมาประดับวงการภาพยนตร์ญี่ปุ่นได้ในปีนี้ครับ ถึงแม้ว่าปี สองพันยี่สิบ ที่กำลังจะผ่านเลยไปนี้ จะเป็นปีที่ยากลำบากสำหรับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ญี่ปุ่น อันเนื่องมาจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ตามครับ
ในตอนนี้นะคะ DemonSlayer Kimetsu no Yaiba The Movie Mugen Train กลายเป็นหนังที่ทำเงินสูงสุดตลอดกาลของญี่ปุ่นไปแล้ว เรียกได้ว่าหนังนั้นกวาดรายรับแซงหน้าหนังแอนิเมชัน Spirited Away ของค่าย Studio Ghibli ซึ่งก็เป็นเจ้าของสถิติหนังแอนิเมชันทำเงินสูงสุดของญี่ปุ่น และเป็นหนังทำเงินสูงสุดตลอดกาลของญี่ปุ่นมาตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ลงได้ค่ะ โดยรายรับของหนังเรื่อง DemonSlayer Kimetsu no Yaiba The Movie Mugen Train ในตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่นส องพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านเยน หรือประมาณ เก้าพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ล้านหกแสนบาท ซึ่งก็เป็นการทำลายสถิติรายรับเดิมของหนังเรื่อง Spirited Away ซึ่งอยู่ที่ สามหมื่นแปดร้อย ล้านเยน หรือว่าประมาณ แปดพันแปดร้อย ล้านบาทลงได้ค่ะ
ส่วนสาเหตุสำคัญที่ทำให้หนังแอนิเมชันเรื่อง DemonSlayer ประสบความสำเร็จทางด้านรายรับสูงขนาดนี้นะครับ เป็นเพราะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ทำให้คนญี่ปุ่นนั้นต้องอยู่แต่ในบ้าน และได้อ่านหนังสือการ์ตูนมังงะเรื่องนี้จนติด ส่งผลให้หนังสือมังงะเรื่องนี้ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลย และเมื่อหนังเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ แฟนการ์ตูนก็พร้อมใจกันซื้อบัตรเข้าชมหนังแอนิเมชันเรื่องนี้ในโรงภาพยนตร์สูงเป็นประวัติการณ์เลยทีเดียวครับ บอกเลยนะครับว่าไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่ารายได้ในเมืองไทยบ้านเราเนี่ยก็ทำได้สูงเลยทีเดียวด้วย
ใช่แล้วนะคะ ขนาดคนคนญี่ปุ่นโอ้โหดีใจมากเลยที่มาฉายในเมืองไทย <laughs> นะคะ มาถึงเรื่องราวดราม่านิดนึงค่ะ คือก่อนหน้านี้ก็มีข่าวบอกว่า TomCruise เนี่ยวีนเหวี่ยงในกองถ่าย Mission Impossible จนพนักงานที่อยู่ในกองเนี่ยถึงกับลาออกนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีที่มาที่ไป เพราะว่า TomCruise ทนไม่ได้ ถ้าเห็นใครละเมิดมาตรการเรื่องของโควิด สิบเก้า ล่าสุดก็ควักเงินที่จะสร้างสตูดิโอปลอดโควิดเลยทีเดียวค่ะ ความกลัวในการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในกองถ่ายหนัง Mission Impossible ภาค เจ็ด ของ TomCruise นับวันก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ โดยล่าสุดนักแสดงซูเปอร์สตาร์วัย ห้าสิบแปด ปี ได้ควักกระเป๋า เอาเงินของตัวเองนี่แหละในฐานะผู้อำนวยการสร้างของหนังเรื่องนี้เป็นจำนวนหลายล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อสร้างฟิล์มสตูดิโอปลอดเชื้อโควิด สิบเก้า แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สถานที่ที่เคยใช้เป็นฐานทัพทหารในเมืองเซเรย์ประเทศอังกฤษค่ะ
สตูดิโอที่ TomCruise ไม่อนุญาตให้สื่อเข้าไปเก็บภาพนี้ใช้มาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างรัดกุมที่สุดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการจ้างพนักงานทำความสะอาดเป็นจำนวนหลายสิบคน เพื่อใช้ยาฆ่าเชื้อในทุกๆชั่วโมง ทีมงานทุกคนนั้นต้องใส่หน้ากากอนามัยที่ได้มาตรฐานเท่านั้น และสิ่งที่ TomCruise ให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือการให้ทีมงานเว้นระยะห่างทางสังคมในกองถ่าย ถึงแม้ว่าจะทำให้การถ่ายทำยากขึ้น และสร้างความกดดันจนถึงขั้นมีทีมงานขอลาออกไปแล้วก็ตาม
ในตอนนี้ TomCruise ก็ยังคงต่อว่าทีมงานที่มีความหละหลวมในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อยู่เหมือนเดิมค่ะ แต่ทีมงานทุกคนต่างก็ตั้งใจทำงานกันอย่างเต็มที่เพื่อที่จะได้ปิดกล้องหนังให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ เพราะทีมงานต่างก็เครียดกับการถ่ายทำที่จะต้องระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลาอย่างหนัก แต่การสร้างสตูดิโอขึ้นมาใหม่เพื่อถ่ายทำฉากที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ขึ้นมาโดยเฉพาะของ TomCruise ก็ทำให้ทีมงานนั้นทำงานได้ง่ายมากขึ้นเยอะเลยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นจอร์จคลูนีเองก็บอกว่าสิ่งที่ TomCruise ทำน่ะเป็นสิ่งที่ถูกแล้ว เพราะว่าถ้าหนึ่งคนจะมาละหลวมสมมุติอันไหนเช็คมอนิเตอร์ซิแล้วไปสุมหัวรวมกันมันก็มีสิทธิ์ที่จะติดได้
อืม ใช่นะครับ ถ้าติดขึ้นมาแล้วเนี่ยทำให้การถ่ายทำเนี่ยอาจจะต้องชะงักไปอีกก็เป็นได้
ก็เสียเงินมากกว่าเดิมอืม
ใช่ครับผม อ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูภาพที่เรียกได้ว่าหาชมได้ยากนะครับ สองนางฟ้ามาเจอกันคุณอั้มพัชราภาและคุณญาญ่าครับ กลับมากันในเบรกนี้นะครับ มาดูภาพที่ทำเอาแฟนคลับหลายคนนั้นฮือฮาเลยทีเดียวนะครับ เป็นการโคจรมาพบกันของสองตัวแม่ในวงการนะครับ ระหว่างคุณอั้มพัชราภา และคุณญาญ่าอุรัสยานะครับ คุณญาญ่าเนี่ยก็มีการไปสวัสดีปีใหม่พี่อ้ำครับ อั้มพัชราภาดีใจหนักมากเลยนะครับ หลังกับเจอกับนางเอกซุปตารุ่นเล็กญาญ่าอุรัสยาที่เดินทางมาสวัสดีปีใหม่ถึงบ้านเลย เจ้าตัวถึงกับเก็บอาการไม่อยู่ ลืมของที่เตรียมไว้ไปเลย ถือเป็นเรื่องราวดีๆ เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักที่เกิดขึ้นเมื่อนางเอกซุปตารุ่นเล็กอย่างญาญ่าอุรัสยา เจอกับพี่สาวคนสวยระดับซุปตาเช่นกันนะครับ นั่นก็คืออั้มพัชราภา ซึ่งการมาเจอกันของทั้งคู่นั้นเนี่ยน้องญาญ่าได้ไปสวัสดีปีใหม่พี่อ้ำถึงที่บ้าน มาพร้อมกับแม่ปลา บอกเลยนะครับว่าแฟนคลับนานๆเนี่ยจะได้เห็นภาพแบบนี้ เพราะทั้งคู่เป็นนักแสดงต่างช่องต่างต้นสังกัด แต่ด้วยมิตรภาพดีๆที่เชื่อมโยงมาทำให้พี่สาวและน้องสาวได้รู้จักและมอบสิ่งดีๆให้แก่กันครับ
และการมาที่บ้านของญาญ่าก็ทำให้พี่สาวคนสวยอย่างอ้ำเนี่ยดีใจไม่น้อยนะคะทำให้ลืมทุกอย่างไปชั่วขณะ โดยเฉพาะเจ้าตัวบอกว่าเนี่ยทำแซนด์วิชเตรียมต้อนรับน้องสาวไว้เป็นอย่างดีเลยนะ แต่ปรากฏว่าพอยาย่ามาถึงทุกอย่างก็หลุดโฟกัสไปเลยจ้า ซึ่งอ้ำก็ได้เขียนเล่าเอาไว้ว่าขอบคุณคุณแม่ปลาและน้องอุรัสยานะคะสำหรับของขวัญด้วย ตื่นเต้นที่น้องมาบ้านเลยลืมเอาแซนด์วิชที่เตรียมไว้มาต้อนรับเลย ครั้งหน้าขอแก้ตัวนะคะ เรียกว่าต่างฝ่ายต่างประทับใจซึ่งกันและกัน ทางด้านคุณแม่ปลาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าน้องก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ดีใจสุดๆเลย ส่วนแม่ที่มองหน้าพี่อ้ำเพลินเลย เป็นมิตรภาพที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ส่วนภาพที่เห็นกันเนี่ยก็ออกมาน่ารักเช่นกัน
อืมถือว่าเป็นแบบว่าพี่น้องในวงการบันเทิงถึงแม้จะอยู่ต่างค่ายกันแต่ก็สามารถแบบว่ามีมิตรภาพที่ดีต่อกันได้นะครับ
คือไม่ได้เป็นศัตรูว่างั้นนะคะมาถึงสกู๊ปพิเศษของเรานะคะ
อืม
ส่งท้ายปลายปีอย่างนี้ ในปีนี้ก็มีเหตุการณ์มากมาย โดยเฉพาะข่าวดังของคู่จิ้น โดยเฉพาะในแนวสายวายปีนี้ต้องบอกว่ามาแรงกันมากๆเลย
กระแสคู่จิ้นมาแรงวัดได้จากเทรนด์ Twitter ของประเทศไทย สามร้อยหกสิบหก วันที่ผ่านมาผลัดไม้แตะมือการติดเทรนด์เป็นว่าเล่น
ดื้อไหมอ่ะ <laughs> ไม่ดื้อไม่ดุ
มิวแล้วก็ยายน้องเนี่ย
แรงสุดยกให้ไบรท์วินชีวิตเปลี่ยนเพียงข้ามคืนด้วย Follow ไอ จี หลักล้าน แม้แต่ดราม่าหรือโควิดก็สยบชื่อของทั้งคู่ไม่ได้ ขนาดไม่มีอีเวนต์แต่ก็ยังมีคอนเทนต์มาให้วีติดเทรนด์ตลอด แถมเนื้อหอมเหมาพรีเซนเตอร์และไบรท์เนี่ยก็ยังขึ้นแท่นฮีโร่คนใหม่ของ True ไฟว์ จี ด้วย
เกินที่เราคาดหวังไว้เยอะมากๆแล้วครับ
ดีใจที่คนก็ชื่นชอบครับเห็นแบบมีขึ้นชาร์ตขึ้นเทรนใน YouTube ด้วยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่เข้ามาช่วยฟังกันครับ
เจ้าประจำเทรนด์ทวิตอีกคู่ คุณพี่กับยายน้อง มิวสุภสิทธิ์กลัฟคณาวุฒิที่ขยับตัวนิดเดียวก็ติดเทรนด์แม้จะมีข่าวคู่จิ้นแตก แต่ความหวานก็กลบมิดด้วยการส่งซีรีส์ภาคต่อ ที่แค่ปล่อยตัวอย่างยอดวิวทะลุล้านภายในไม่กี่นาที เสียดายก็แค่โปรเจกต์แฟนมิทติ้งต่างประเทศที่ต้องพับเก็บเพราะว่าโควิด สิบเก้า
รู้สึกดีใจดีใจครับผมที่เขาเรียกว่าเหมือนหลาย ๆ คนก็บอกว่าเราเป็นคู่จิ้นหนึ่งนะที่แบบมีชื่อเสียงอยู่ในตอนนี้ก็ดีใจครับ
ผมไม่กล้าพูดเลยว่าเป็นปีของเรา <laughs> ก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับนะครับที่คอยสนับสนุนมาจนตอนนี้ก็ประมาณเกือบเกือบเกือบสองปีแล้วที่เป็นหวานใจที่มีหวานใจขึ้นมานะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็อยากให้อยู่เป็นหวานใจของผมแล้วก็พี่มิวต่อไปเรื่อยๆนะครับผม
ยินวอสร้างปรากฏการณ์ติดเทรนด์โลกมียอด Follow พุ่งหลักล้าน แม้ไม่มีซีรีส์เต็มเป็นของตัวเอง แต่ก็เกือบซวยหนัก เพราะมีแฟนคลับรวมตัวแบบไม่ตั้งใจ จนโดนดราม่าไม่เว้นระยะห่าง สุดท้ายทั้งคู่ออกมาขอโทษเรื่องจบด้วยดี ปิดท้ายด้วย สองคู่จิ้นคงกระพันที่รุ่นน้องทำอะไรไม่ได้ ออฟกันยังมาแรง ส่งซีรีส์คู่ฉบับเต็มขึ้นรับรางวัล ด้านคริสสิงโตครองใจแฟนๆไม่เปลี่ยน อีเวนต์ คอนเสิร์ต หรือแฟนมีตบัตรขายหมดเกลี้ยงเลย
ชายชายทั้งนั้นเลย
อืมนะฮะก็เรียกว่า <laughs> น่าจะเป็นปีที่คึกคักสำหรับสาววายเลยทีเดียวนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
มาถึงข่าวเศร้ากันบ้างนะครับกับคุณเติร์ด TillyBirds นะครับล่าสุดเนี่ยได้มีการโพสต์ว่าได้สูญเสียคุณพ่อไปครับ นับว่าเป็นข่าวเศร้านะครับหลังจากค่ายยีนแลบได้แจ้งให้ทราบว่าเติร์ดอนุโรจน์เกตเลขาศิลปินวง TillyBirds ได้สูญเสียคุณพ่อไปอย่างกระทันหันครับจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเลื่อนการแสดงที่ร้านแห่งหนึ่งในจังหวัดพิษณุโลกออกไปก่อนพร้อมขออภัยกับทางร้านและแฟนเพลงทุกท่านขณะที่เติร์ด TillyBirds ได้เขียนข้อความผ่านทาง Twitter ระบุว่าป๊าเราไม่อยู่แล้วนะฮะเขาตัดสินใจที่จะตามแม่ไปเขาเลือกแล้วเขาคงคิดมาดีแล้วและตั้งใจทำมาจริงๆตอนนี้เรายังช็อกอยู่แต่พยายามจะพิมพ์บอกทุกคนให้รับรู้ปีนี้คือปีที่แย่ที่สุดในชีวิตแล้วฮะด้านแฟนคลับที่ทราบข่าวก็ต่างร่วมกันส่งกำลังใจให้ศิลปินหนุ่มผ่านทางแฮชแท็ก Stay with Third TillyBirds ครับซึ่งหนุ่มเติร์ดก็ได้ออกมาทวีตข้อความอีกครั้งระบุว่าการสูญเสียคุณแม่และป๊าไปในปีเดียวกันเป็นสิ่งหนึ่งที่น่าจะหนักที่สุดในชีวิตวัยรุ่นอายุ ยี่สิบ สิบห้า ขอบคุณทุกๆคน ทุกๆกำลังใจที่มอบให้เรานะฮะ เราซาบซึ้งมากๆ เราพยายามจะมีสติอยู่ ทางเราสองคนก็ต้องขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วมาปิดท้ายกับการสูญเสียนะคะของดีไซเนอร์ที่ชื่อดังมากๆเลยอย่าง PierreCardin ค่ะ เกิดความสูญเสียขึ้นกับวงการแฟชั่นโลกส่งท้ายปี สองพันยี่สิบ นะคะ เมื่อดีไซเนอร์ระดับตำนานชาวฝรั่งเศส PierreCardin ที่มีส่วนสำคัญในการดีไซน์เครื่องแต่งกายในวงการแฟชั่นโลก ให้มีความร่วมสมัยอย่างเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาเป็นระยะเวลานานหลายสิบปี ได้เสียชีวิตลงแล้วในวัย เก้าสิบแปด ปี ที่ประเทศฝรั่งเศสบ้านเกิด เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ ส่วนสาเหตุของการเสียชีวิตนั้นไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดว่าเสียชีวิตจากอะไร
PierreCardin เป็นดีไซเนอร์ที่มีความสามารถสูงและหลากหลายมากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์วงการแฟชั่นครับ เพราะนอกจากเครื่องแต่งกายแล้วแบรนด์ PierreCardin ก็ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆที่หลากหลาย ไล่ไปตั้งแต่นาฬิกาข้อมือไปจนถึงผ้าปูที่นอน ซึ่งการมีผลิตภัณฑ์ในวงการแฟชั่นที่หลากหลายนี่เอง ที่ทำให้ PierreCardin นั้นเป็นแบรนด์ที่โด่งดังมากที่สุดแบรนด์หนึ่งในวงการแฟชั่นโลกครับ
โดยในช่วงที่แบรนด์นั้นมีชื่อเสียงโด่งดังมากที่สุดนั้นก็คือช่วงช่วงยุค เซเวนตี้ส์ จนถึง เอทตี้ส์ นะคะ มีช็อปของแบรนด์ PierreCardin ทั่วโลกราวๆ หนึ่งแสน สาขาเลยทีเดียวค่ะ ทางด้านของ PierreCardin ที่เป็นนักธุรกิจด้วยการได้ซื้ออสังหาริมทรัพย์เป็นจำนวนหลายแห่งในกรุงปารีส รวมถึงเปิดร้านอาหารที่มีชื่อว่า Maxim's ด้วยนะคะ โดยชื่อของ PierreCardin ก็ได้รับการจารึกเข้าสู่หอเกียรติยศ Fine Arts Academy ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ค่ะ บ้านเราก็ยังคงมียี่ห้อของเขาอยู่
ใช่ครับ
อืม
เอามาปิดท้ายกันในวันนี้นะครับ มีข่าวสารดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ ช่องทางใหม่สำหรับการอัปเดตข่าวบันเทิงสุดฮอต และคลิปดาราสุด Exclusive แบบสดลึกและจัดเต็ม ส่งตรงถึงมือคุณผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ก่อนใครครับ รับรองได้เลยนะครับว่าไม่ตกข่าวแน่นอน สมัคร เอส เอ็ม เอส พิมพ์ E ส่งมาที่ สี่ สอง สาม แปด เจ็ด ศูนย์ สาม นะครับ สามารถทดลองใช้ฟรี ห้า วัน สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก เก้า ศูนย์ สาม แปด ครับ
และขอขอบคุณฉากสวยๆนี้นะคะ เป็นธีมคริสต์มาสไทยมาลัยใบตองจากศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center ค่ะ
และคุณผู้ชมนะครับสามารถติดตามช่องทางรายการของเรานะครับ รวมถึงทาง True Visions ได้นะครับ เพียงสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ แอดหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ รวมถึงทาง Facebook Fanpage และ YouTube ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ
ค่ะสำหรับการติดต่อพวกเรานะคะ อีเมลอยู่ด้านล่างนี้ แล้วก็ฝากแอปพลิเคชันนี้ไว้ด้วยนะคะ True ไอ ดี แอปเดียวครบสุดทุกความสนุกและสิทธิพิเศษค่ะ
วันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fan page ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะ สามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ